สวัสดีครับ อยู่กับผมนะเช่นเคยโบ๊ทนะครับ กับเกม Gta V Online นะครับ กับ Deathmatch นั่นเอง อยู่กับคุณยุน คุณแคท แล้วก็น้องคิดครับผม สวัสดีครับ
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 ลาก่อนครับ
เฮ้ย อย่าเพิ่งที่จะลาก่อนอีกแล้ว
สวัสดีครับ
เฮ้ยเด็กแบบ
โอเคสำหรับนี่เป็นเป็นแรกแบบเป็นแบบเดทถุย Deathmatch นะครับ นะฮะก็
สำหรับคลิปนี้นะครับเรามา
อะไรนะ เดฟแมท
Deathmatch ครับผม
ใส่กางเกงเหรอ
เดนั่นมันนั่นมันขาเดฟเพื่อนปะโถเอ้ย
เดฟแมท เหรอ
นี่ถ้าเราไม่รู้นี่เรางงกันนะเพื่อน
นึกว่าเดฟแมท
โอ้โห แต่ละคนนี้ใส่ชุดชุดคริสต์มาสมีคุณตูนคนเดียวที่ไม่ใส่ชุดคริสต์มาสนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ร่วมเทศกาลนะฮะ
มันคือไปหามาจากไหนวะ
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
ร้านขายร้านขายเสื้อเพื่อนมันจะมีชุดเลยเพื่อน
เดี๋ยวต้องไปหามาหน่อยแหละ
โอเค ทีม deathmatch นี้คือฆ่าครบสิบคนไอ้ยฆ่าครบสามสิบคนก่อนสิบนาทีก็ชนะเลยหรือว่าถ้าฆ่าไม่ครบสามสิบคน แต่ว่าภายในสิบนาทีถ้าเกิดเวลาหมดก่อนก็จะชนะใครมากสุดก็คือชนะไปเลยครับ โอเค
กดไงอ่ะ
ก็กดฆ่ากันปกติเพื่อน
นี่เอ
อ๋อ
เค ซะด้วย
Assault Rifle ครับ
อ่ะแล้ว แล้วมี map ไหมอ๋อโอเคมีใช่ไหมโอเค
ใช่
เดี๋ยวผมรู้นะว่าใครเป็นใคร
เฮ้ย
ผมเห็นแล้วที่ยูนอยู่หน้าผม
ผมเราเห็นแล้วล่ะ แต่เราจะดูต้องคิดอยู่ ไอ้
คุณตูนทำอะไรอยู่
ไอ้อย่าเพิ่งดิ
กำลัง กำลังซุ่ม
แกสองคนไปจัดการสองคนไป
อ้าวเหรอ
ไอ้
เอ้ยเอ้ยทำอะไรกันอ่ะเอ้ยน้องคิดทำอะไรอ่ะน้องคิดทำอะไรคุณยืนอ่ะ เอาแล้วไงครับ คุณยืนงานเข้าแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมขอ ขอยกเลิกศึกกับพี่ก่อน
ศึกใครเนี่ย
พี่ตูไอพี่ยูนอย่าเพิ่งนะผมผมยังไม่ทำเลยพี่นะ
เอ้ยยังไม่ทำอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้ขึ้นมาเริ่มเลย <laughs> อ้าวอ้าวคุณน้องคิดไปไหนวะ
ขอขอคนนั้นสองตัว อ้าว
น้องคิดหลุดครับ
หลุด
น้องคิดหลุดครับ
อ้าว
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 งานเข้าครับ
อ้าวอ้าว
เฮ้ยเห็นได้ไงเนี่ย
งานงาน งานหยาบครับ
ผมจะทำไงดีแก้ปัญหากับการหลุดเนี่ยมันหลุดตลอดเวลาเลย
น่าจะเป็นที่ความเถียงเสถียรของอุ้ยอะไรอะใคร อาร์ พี จี อะเฮ้ยไม่ใช่ อาร์ พี จี นี่หว่าอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะเพื่อนตูนทำอะไรอะ เฮ้ยเพื่อนตูนใช้ปืนอะไรเมื่อกี้อ๋อยิงถังน้ำมัน
ยิง
โอ้ย
วิธีการใหม่
โอ้ยดีนะผมไม่ได้ไปแอบทันหลังถังน้ำมันน่ะไม่งั้นเมื่อกี้รู้เรื่องอะ
ไม่คือประเด็นคือผมตายด้วยไง
รู้เรื่องเลยเหรอ
ใช่ครับเมื่อกี้คือเพื่อนตูนเขา เขายิงถังน้ำมัน อุ้ยโดนเลยนั่นไงโอ้โหโดนคุณตูนฆ่าแล้วครับไม่ธรรมดาแล้วครับ
ต้องไปหา
งานเข้าแล้วครับ เอาแล้วไงฮะ
เอามีอยู่สองคนเหรอ
มีอยู่สามคนครับคุณตูนคุณยุนอีกคนนึงครับ
อยู่ไหนอะ
คุณยุนไม่แน่ใจอ่ะ อาจจะมีหลบอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง
อ๋อ สักที่หนึ่งเนาะ
<coughs> ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ เหมือนเขาทำอะไรกันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวผม ลองไปรีเน็ตนะ
เอ้า
โอเคครับผม อ่ะคุณยุนนะขอโทษครับคุณยุน
เฮ้ย
โอ้โถเอ้ยผมคิดว่าคุณตูนเห็นก็ดี <laughs> คุณตูนบอกเอ๊ยยังไงเนี่ย
เอ๊ยยังไง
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 คุณตอบอกคุณตูนบอกยัง
ทำไมหัวกะโหลกวิ่งได้ด้วยอะ
หัวโลกหัวกะโหลกอ๋อผมนี่เองอ๋อผมนำครับผมนำผมนำคือคะแนนผมนำผมจะเป็นหัวกะโหลกอ่ะ อุ้ยโดนแล้วนั่นไงโอ้โหโดนแล้วครับไม่ธรรมดาครับ
ใส่ไข่
อ่า
ใส่ไข่พิเศษสองฟองครับตอนนี้ ตอนนี้ผมงานเข้าครับคือผมย่องไปก็ไม่ช่วยอะไรแล้วครับตอนนี้ เพราะว่า ผมโดนล่าค่าหัวอยู่ครับ นะ โดนล่าค่าหัวแล้วครับ ติงตะละลิงติงติงตะละลิงติงติงตะละลิงติงติง
หึ
ตะแดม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  ตะแดมตะแดม ตะแดมตะแดม เอ๊ะคุณตูนเขาทำอะไรอยู่นะ คุณตูนก็ทำอะไรอยู่นะ
อ๋อ
เอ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 
อยู่ไหนเนี่ยอ๋อข้างบน
เอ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  โอ้โหงานเข้าครับ ตอนนี้ผมโดนล่าค่าหัวแล้วครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นะครับ นะ ผมอาจจะไม่รอดในแมตช์นี้ก็ได้ครับเพราะผมตอนนี้ผมโดน ทุกคนนะครับหมายหัวเรียบร้อยแล้วครับ ค่าสามสิบเขาสามสิบคิวนะครับ
ก็มี ก็มีกันอยู่แค่สองคนไม่ใช่เหรอ
สามครับมีคุณยุนด้วยนะครับ
ไหนอะของคุณยุนไม่เห็นในแมปเลย
เอ้ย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 ผมออกโซ เฮ้ยผมเก็บอะไรมา บูชาร์กอะไรวะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีเห็นแล้วด้วยมีบอกเห็นแล้วด้วยเพื่อนตูนบอกเห็นแล้วด้วยเมื่อกี้ผมได้ยิน
อ้าว ไม่ ไม่เห็น
เพื่อนตูนบอกเห็นแล้วแสดงว่าคุณยุนตามเอ้ยคุณเอ้ยเพื่อนตูนเออแสดงว่าเพื่อนตูนเขาตามตูดมา เอ้ยตอนนี้คุณยุนเล่นอยู่ป่ะครับคุณยุนอยู่นะ
เล่นอยู่ครับ
เห็นคุณตูเห็นคุณยุนเงียบเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโดนนั่นไงว่าแล้วเชียว เฮ้ย
เอา
เอาแล้วไงครับ
โดนเป็นลูกโซ่เลย
เอาแล้วไงครับ งานหยาบครับงานหยาบก็ตอนนี้งานหยาบครับ เอาแล้วไงเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เอ้า
เฮ้ยใครเขาหลบอยู่อะ
เห็นได้ไงวะ
ใครเขาหลบอยู่อ๋อคุณยืนหลบอ่ะ <laughs> ผมคิดว่า <laughs> ผมก็ว่าไอ้ใครหลบอยู่ว่าอะไรเงี้ย เอาเลยเว้ยงานเข้าเลยเว้ย เอ้ยไม่ใช่เขาได้มาเลย <laughs> ลงผิดทาง โอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ยติดติดโอ้ยติด สี่นาทีแล้วครับ โอ้ยชิบชิบ โอ้ยทำไมลงไม่ได้อะ โอ้ยไม่ใช่ผมจะขึ้นบนหลังคาโอ้ยเซ็ง <coughs> ทุกคนอยู่ไหนเอ่ย อุ้ยเอาหูนั่นไงโอ้โหรู้แล้วครับเฮ้ยเพื่อนตูนไปอยู่ที่นี่เหรอไปอยู่ที่จุดยุทธศาสตร์ คุณยุนครับคุณตูนเขาอยู่บนจุดยุทธศาสตร์ครับ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอาแล้วไงครับ อยู่บนจุดยุทธศาสตร์อย่างนี้ มันไม่ธรรมดาแล้ว ตรงไหนวะ จุดยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ เอ๊ะอ้าวเพื่อนตูนหลุดเหรอ
ไม่หลุด
คุณตูนหลุดไปแล้วครับตอนนี้
เอ้าหลุดได้ไงอ่ะ
เหลือผมกับคุณยุนสองคนครับ
เอา เอาเออว่ะทำไมหลุดล่ะ
ตอนนี้เหมือนผมจะเดทแมทกับคุณยุนสองคนครับ
อยู่ดีหลุดเฉยเลย
เอาแล้วไงครับงานเข้าแล้วครับ สวยแล้ว
เออทำไมหลุดสังงั้นอ่ะ
เน็ตนายหน่วงหรือเปล่าเพื่อน
เฮ้ยบ้าเรายังเลือกด่านได้อยู่เลย
จริงเหรอ น่าจะเป็นที่เน็ตที่นายหลุดจริงๆกับเพื่อนนายเลิกด่าแล้วอะ
เออ
เอาละผมก็คงจะบวกกับคุณยุนสองคนนี้แหละครับ
แต่การพูดคุยยังต่อเนื่องอยู่เลยนะ
ใช่ครับกำลัง ตอนนี้คุณยุนไปไหนแล้วไม่รู้ครับตอนนี้ผมไม่เห็นคุณยุนครับคุณยุนน่าจะเห็นผมแหละ
มาละ
โอเค สักครู่ครับ ถ้าผู้ชมอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมหลุดกันหมดเลยอะไรเงี้ย นะฮะเหลือคุณ
อ้าวหลุดเหรอ
เหลือคุณยุนกับผมสองคนนะครับที่อยู่ในแมตช์นะครับ โอเค
ไปด้วย
เหลือเวลาอีกสองนาทีครับคุณยุนต้องคิวให้ได้สิบคนขึ้นไปนะครับ
มันจะได้ได้ไงล่ะ
ใจเย็นๆครับผมไม่เก่งนะครับ คุณยุนอยู่ไหนอะ
อยู่ขาคุณโบ๊ทแล้วล่ะ
เฮ้ยเอาแล้วไง งานเข้าแล้วครับเขาเห็นขาวแล้ว อย่างนี้เราอยู่ไม่ได้ครับ อย่างนี้ต้องบวกครับ
อ๋อระหว่างยิงยิงอยู่กดไอ้นี่ได้ด้วยเหรอหลบกระสุนได้ด้วยเหรอ
ก็กดเล็งค้างแล้วกดสี่เหลี่ยมเพื่อน เฮ้ยคุณยืนอยู่ไหนอะ
กดอะไรนะ
กดเล็งค้างแล้วกดสี่เหลี่ยมเพื่อน
อาร์หนึ่ง อาร์ หนึ่งค้างสี่เหลี่ยม
เฮ้ยเล็งเล็งเพื่อนกดเล็งค้างเพื่อนกดเล็งค้าง
อ๋อเหลี่ยมค้าง
เฮ้ยยิงไม่ได้อ่ะ
อุ้ย อ๋อเหมือนผมเลยมันมันอยู่ไกลเกินนะครับเหมือนจะมีเสียงใครแทรกครับเสียงไมค์ใครแทรกครับผม โอเคไปครับ โอเค เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วครับผม เห็นคุณยุนแล้วครับตอนนี้เห็นคุณยุนแล้วครับ ไหนวะ โอเค
โอ๊ย เออ
เอือเอาแล้วไงครับงานเข้าแล้วครับ คุณยุนงานเข้าแล้วครับ
มันมี fast travel ไหม
Fast travel ไม่มีเพื่อน
อ๋อ ไม่ใช่เกมอาร์
ไหนไหน
พี จี
คุณยุนอยู่ไหนคุณยุนอยู่ไหน คุณยุนออกมาเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ากำ หาคุณยุนไม่เจอแฮะ
เฮ้ยเปลี่ยนไปคุยในตี้ดิ
เฮ้ยเจอแล้ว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 โอ้ยโอ้ยล่วงล่วงโอ้ยนั่นไงว่าแล้วเชียว ปรับมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วเวลาล่วงมันงงๆไงไม่รู้นะโอเคคุณยุนแล้วคุณยุนละ
เปลี่ยนไปคุยในตี้
สิบเก้าวิสุดท้ายครับ
ปรับไปคุยในตี้เลยเพื่อน
โอเคสิบเก้าวิสุดท้ายโอ้ยติด เห็นคุณยุนแล้วครับเห็นคุณยุนแล้วครับ โอ้ยเฮ้ยทำไมผมเฮ้ยคุณยุนใช้ปืนอะไรอะทำไมแรงจังวะน่ะ เอาแล้วไงครับ
อย่าอย่าอย่า
งานหยาบครับช่วงนี้งานหยาบครับโอ้ชนะแล้วฮะ
อย่า อย่าอย่าอย่า
โอ้ย เออเอาสรุปเรื่องเลยครับนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เด้งเด้งออกไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ
การแก้แค้นนี้ก็เลยหมดไปครับ
ใช่ครับ <laughs>
นั่นดีมากเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะชมกันต่อคลิปหน้านะครับผมคุณยุนน้องคิดแล้วก็คุณตูนะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊าย บาย
See you bye thank you.